ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับผมในเกม Black Clover Mobile กันในเซิร์ฟเวอร์ Japan วันนี้ทางเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็ได้มีการอัปเดตใหญ่ แต่ว่าไฮไลท์หลักๆของการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น สอง ตัวละครใหม่ นั่นก็คือตัวละครอย่างโซระแล้วก็อาเจวาเนซ่าเวอร์ชั่นที่มีแมว และอีกหนึ่งสิ่งที่น่ารักมากๆที่ได้เพิ่มเข้ามาในฐานทัพหน่วยกระทิงดำของเราเนี่ยก็จะเป็นแมวของอาเจวาเนซ่านั่นเองนะสำหรับในเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยจะได้มีการเพิ่มน้องแมวตัวสีแดงมันนอนอยู่ข้างๆอาเจวาเนซ่าส่วนของเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยยังไม่มีนะครับก็ต้องรออัปเดตตามให้ทันเซิร์ฟเวอร์ Japan ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบมากๆเรียกว่าเกมเนี่ยเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีมากๆก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมว่า สอง ตัวละครใหม่อาเจวาเนซ่าร่างมีแมว และก็โซระที่ได้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยมันโหดขนาดไหน ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา สี่ ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ at Elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ มาดูในส่วนของตัวละครโซล่ากันก่อนและกัน แค่ฉากเปิดตัวก็เท่แล้วนะ เดี๋ยวมาดูความสามารถกันว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมาเป็นสายสีฟ้า Debuffer เรามาดูกันที่สกิลที่ หนึ่ง ก็จะเป็นสกิลในการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว หลังจากโจมตีเสร็จแล้วตัวละครตัวนี้จะได้รับ buff ที่มีชื่อว่ากับดักสะท้อน buff กับดักสะท้อนเนี่ยจะทำให้ตัวละครตัวนี้ได้รับ damage ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็จะทำการสะท้อน damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปยังศัตรู และเมื่อถูกโจมตีเนี่ยก็จะสร้าง debuff ลดค่า เอช พี หนึ่ง ต่อศัตรูที่โดนโจมตีด้วย และ buff นี้ถ้าเรามีสถานะคงกระพันหรือว่ามี buff คงกระพันอยู่เนี่ยก็จะทำการสะท้อน damage ตามจำนวน damage ที่เราได้รับไปนั่นเองนะ มากันที่สกิลที่ สอง ก็จะเป็นสกิลในการเลือก buff ให้กับพันธมิตรในทีมเราเมื่อเราทำการใช้ไปแล้วเนี่ย buff แรกที่พันธมิตรจะได้รับก็จะเป็น buff ในการปิดกั้น debuff ส่วนอีกสอง debuff เนี่ยก็จะเป็น buff ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลดค่า เอช พี ลบหนึ่งและอีก debuff หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการทำให้ศัตรูทั้งหมดนะครับผมโดนลดค่าพลังโจมตีเวทนะครับเลเวลหนึ่งนะก็คือลดลงไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้โดนลดทั้งทีมด้วยเรียกว่าโกงมากๆ มาในส่วนของสกิลพิเศษกันนะครับก็เดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันตอนใช้สกิลพิเศษก่อนแล้วกันว่าตัวละครตัวนี้มันเท่ขนาดไหน เรียกว่าเท่จริงๆนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสกิลพิเศษเนี่ยมันมอบ buff อะไรให้กับทีมเราบ้างนะครับก็ buff แรกที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะเป็น buff กับดักสะท้อนนั่นเองนะแต่ว่า buff กับดักสะท้อนจากสกิลพิเศษเนี่ยมันจะทำการสะท้อน damage นะครับจากตอนแรกเนี่ยเวลาเราตีธรรมดามันจะได้รับการสะท้อน damage เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราใช้สกิลพิเศษเนี่ยมันจะทำการสะท้อน damage กลับไปถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะส่วนการลบค่า เอช พี เนี่ยก็จะเป็นการลบค่า เอช พี บวกหนึ่งเหมือนเดิม buff ที่ สอง ที่เราจะได้รับเนี่ยก็จะเป็น buff ในการเพิ่มค่าพลังป้องกันที่เลเวลห้าเลยนั่นเองนะครับ คือเพิ่มขึ้นมาถึง สองร้ ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ buff สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น buff ในการทำการให้ตัวละครฝั่งศัตรูนะครับผมที่มีค่าพลังโจมตีรวมสูงที่สุดเนี่ยโดน debuff ในการปลดอาวุธนะครับสร้าง damage ได้ลดลงนะครับผม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์มาในส่วนของการ์ดสกิลนะก็การ์ดสกิลเนี่ยจะเป็นการ buff ไปที่สกิลที่สองนะครับจะทำให้สกิลที่สองเนี่ยเวลาเราใช้ buff ไปกับเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมทีมคนนั้นก็จะได้รับ buff กับดักสะท้อนเลเวลสองกลับมาด้วยส่วนสกิลติดตัวของการ์ดเนี่ยเวลาที่ตัวละครโซระโดนโจมตีจากสาย Attacker ตัวละครตัวนี้จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเพิ่ม buff พลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสอง turn ให้กับพันธมิตรทั้งหมดซึ่งการอัพดาวเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสติดนะครับผมในการที่เราจะให้ buff เพิ่มพลังป้องกันกับทีมนะก็ถ้าอัพถึงห้าดาวเนี่ยโอกาสก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาที่ตัวละครตัวนี้โดนโจมตีและ buff ในการเพิ่มพลังป้องกันเนี่ยก็จะเพิ่มได้สูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็เป็นสกิลติดตัวของการ์ดที่ใช้งานได้ง่ายดีนะครับเพียงแค่ตัวละครตัวนี้โดนโจมตีก็สามารถมอบ buff ในการเพิ่มพลังป้องกันให้กับทีมได้มาในส่วนของสกิลประสานนะครับก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับสำหรับของโซระนะแล้วก็จะทำการล้าง buff อมตะของศัตรูออกไปสกิลติดตัวหากพันธมิตรทั้งหมดในทีมเราเป็นสายสีฟ้าตัวละครตัวนี้จะได้รับ buff speed นะครับสิบห้าหน่วยมาแบบฟรีๆเลยนะก็เป็นตัวละครที่ออกแบบมาเพื่อ buff ทีมสีฟ้าล้วนเลยมาดูในส่วนสกิลของการอัพดาวกันบ้างก็ถ้าเราทำการอัพดาวให้ตัวละครโซระขึ้นสองดาวเนี่ยถ้าตัวละครตัวนี้มี buff กับดักสะท้อนตัวละครตัวนี้จะได้ buff ในการลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ส่วนการทำขึ้นห้าดาวเนี่ยเรียกว่าโกงมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราทำขึ้นห้าดาวเนี่ยพันธมิตรศัตรูที่มีค่าพลังโจมตีรวมสูงที่สุดจะโดน buff นะครับผมในการปิดกั้น debuff เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นั่นเองนะก็จะทำให้ damage ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าตัว damage ถ้าไม่มี buff โจมตี pure ๆมันก็อาจจะไม่ค่อยแรงนะครับผมและตัวละครตัวนี้ก็ทำการปิดกั้น debuff เรียกว่าเป็นตัวละครที่ผมมองว่าออกแบบมาเพื่อ พี วี พี โดยเฉพาะเลยมาดูในส่วนตัวละครต่อไปกันก็จะเป็นอาเจวาเนซ่าเวอร์ชันมีแมวนั่นเองนะครับก็จะมาเป็นสายสีเขียวมาเป็น supporter นั่นเองนะก็มาเป็นสาย support เนี่ยก็ต้องมาแข่งกับอาเจชาร์ลอตแล้วแหละครับที่เป็นสาย support ในซีซั่นที่หกซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าสกิลสู้อาเจไม่ได้ก็น่าจะไม่มีคนสุ่มอย่างแน่นอนนะก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของอาเจวาเนซ่าเวอร์ชันมีแมวกันว่ามีความสามารถในการทำอะไรได้บ้างเรามาดูกันที่สกิลที่หนึ่งกันก่อนเลยละกันก็จะเป็นสกิลในการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวหลังจากโจมตีเสร็จแล้วอาเจวาเนซ่าเนี่ยก็จะทำการมอบค่า เอช พี บวกสองให้กับพันธมิตรที่มีค่าพลังโจมตีรวมสูงที่สุดในทีมเราเรียกได้ว่าแค่สกิลแรกก็ว้าวแล้วมาต่อกันที่สกิลที่สองก็จะเป็นสกิลในการใช้งานเพื่อ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะเมื่อทำการใช้งานเนี่ยก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในสกิลเลเวลหนึ่งนะครับที่จะทำการให้ buff พรคุ้มครองกับพันธมิตรที่เราเลือกนะซึ่งไอ้ buff พรคุ้มครองอันนี้นะครับก็จะทำการลดความเสียหายที่ได้รับนะครับจากที่แปรนะแล้วก็จะทำการฟื้นฟูค่า พี แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากค่า พี สูงสุดของเราก็น่าจะเป็นเวลาที่เราได้รับความเสียหายมาก็จะทำการฟื้นฟูค่า พี กลับไปประมาณนี้นะครับสำหรับ buff นี้มาต่อกันที่สกิลพิเศษก็ก่อนที่จะไปดูความสามารถสกิลมาดูแอนิเมชันตอนใช้สกิลกันก่อนเลยกัน
私の運命は私。
เรียกว่าแอนิเมชันน่ารักมากๆเลยนะครับ เป็นการเรียกน้องแมวตัวสีแดงออกมา ส่วนสกิลพิเศษเนี่ย เวลาที่เราทำการใช้เราจะสามารถทำการเลือก buff ให้กับพันธมิตรที่เรากำหนดได้นะครับผม buff แรกที่เราจะได้รับเนี่ย ก็จะเป็น buff คงกระพันนั่นเองนะ ส่วนอีกหนึ่ง buff เนี่ยก็จะเป็น buff ในการลบ debuff ออกจากพันธมิตรที่เราเลือกนะครับ จะเป็นการลบ debuff ออก สอง ชนิดด้วยกันนะ มันในส่วนของการสกิลกันบ้างก็จะเป็นการ buff ไปที่สกิลที่ สอง ปกติสกิลที่สองเนี่ยจะมีเพียงแค่ buff ในการเพิ่มพรคุ้มครองเท่านั้น แต่ว่าถ้าเรามีการ์ดเนี่ยจะทำให้พันธมิตรทั้งหมดในทีมเราได้รับ buff ในการป้องกันอย่างสมบูรณ์นะครับผมกับพันธมิตรทั้งหมดเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะ ก็จะทำให้ damage ที่โจมตีเข้ามาเนี่ยนับเป็น damage ที่โจมตีติดบล็อกหมดเลย ส่วนสกิลติดตัวของการ์ดเนี่ยหากเรามี buff พรคุ้มครองนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับลด damage ที่ได้รับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ส่วนการอัพดาวของการ์ดก็จะเป็นการเพิ่ม buff ในการลด damage นะครับอัพห้าดาวเนี่ยก็จะสามารถลด damage ได้สูงสุดที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ส่วนสกิลประสานเนี่ยก็จะเป็นสกิลในการโจมตีแล้วก็ลบอมตะเหมือนกับตัวละครโซระนั่นเองนะครับแบบนี้อัสตาร่างปีศาจตอนที่ราชินีแม่มดทำการลดเลือด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลงไปแล้วก็มีร้อนๆหนาวๆกันบ้างเลยครับถ้าโดนฝั่งตรงข้ามใช้สกิลประสานใส่นะเพราะจะโดนลบ buff อมตะออกไป มาดูกันที่สกิลติดตัวหลังจากปลดล็อกระดับ แอล อาร์ กันบ้างนะครับก็บอกได้เลยว่าสกิลติดตัวของอาเจวาเนซ่ากับราชินีแม่มดเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นแม่ลูกกันจริงๆหรือเปล่านะแต่ว่าสกิลติดตัวเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับก็คือถ้าพันธมิตรในทีมเราเป็นสายสีเขียวทั้งหมดนะครับผมเวลาที่ตัวละครสายแทงของเราเนี่ยค่า พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ก็จะได้รับ buff ในการเป็นอมตะเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะเหมือนกับตัวละครราชินีแม่มดเลยนะครับแต่ว่าราชินีแม่มดเนี่ยจะเป็นสายสีแดงนั่นเองนะครับที่เวลาเลือดต่ำแล้วแทงจะได้รับ buff อมตะแต่ว่าตัวละครอาเจจะเป็นของสายสีเขียว ก็ทำมาเพื่อ buff อาเจเมเลโอนาของเรานั่นแหละครับสำหรับสกิลนี้มาในส่วนสกิลสองดาวแล้วก็ห้าดาวกันบ้างนะครับเริ่มที่สองดาวก่อนนะก็สองดาวเนี่ยเมื่อเริ่ม turn นะครับสายแทงเนี่ยจะได้รับ buff ในการเพิ่มพลังงานเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ buff เพิ่มพลังงานเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันช่วยอะไรนะครับเอาเป็นว่าใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะส่วนการอัพขึ้นห้าดาวเวลาที่ตัวละครอาเจวาเนซ่าเนี่ยตายไปจะทำการมอบค่า เอช พี บวกแปดให้กับพันธมิตรทั้งหมดในทีมทันทีก็เรียกได้ว่าถ้าตัวละครตัวนี้ตายเมื่อไหร่ทั้งทีมก็พร้อมใช้สกิล ulti สวนในทันทีสำหรับความสามารถสกิลของอาเจวาเนซ่าก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสุ่มมาเล่นกับทีมเขียวผมคิดว่าน่าจะโหดขึ้นพอสมควรนะใส่เป็นสอง support นะครับชาร์ลอตอาเจวาเนซ่ามิโมซ่าและก็ตัวละครอย่างอาเจเมเลโอนาเนี่ยบอกได้เลยว่าสามารถใช้สกิล ulti ได้รัวๆแน่นอนนะเพราะแต่ละตัวเนี่ยก็มีสกิลมีความสามารถในการเพิ่มค่าเกรด เอช พี ทั้งนั้นเลยและตัวละครตัวนี้ก็เอามา support อาเจเมเลโอนาได้ดีมากๆเพราะถ้าเราไปเล่นทีมเขียวล้วนเนี่ยอาเจก็จะได้รับ buff ในการเป็นอมตะด้วยแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวตัวละครอัสตาปาดตายแล้วก่อนจบคลิปเดี๋ยวเราก็มาทำการสุ่มหาตัวละครกันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาสุ่มเล่นๆกันนะเผื่อว่าผมจะโชคดีได้รับตัวละครอาเจวาเนซ่าเพราะในเซิร์ฟเวอร์ Japan ผมเล่นเป็น full ทีมสีเขียวอยู่นั่นเองนะครับการได้รับอาเจวาเนซ่ามาก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะก็ถ้าอาเจออกไวเนี่ยผมก็น่าจะมีเพชรมีตั๋วในการไปสุ่มตัวละครโซระต่อก็เดี๋ยวมาเอาใจช่วยผมกันนะครับผมก็สุ่มไปเลยนะสิบใบแรกเปิดมาประตูเงินก็ไม่ต้องดูเลยนะครับผม skip ได้เลยนะเอ้ยเดี๋ยวว่าจะ skip แต่ว่าดันมีระดับ เอส เอส อาร์ มาเฉยเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมไม่อยากรอแล้วข้ามไปเลยแล้วกัน ได้มาเป็นการ์ดแบบนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ พวกการ์ดเนี่ยจะทำให้พันธมิตรทั้งทีมเราได้รับ buff ในการป้องกันอย่างสมบูรณ์ด้วยเวลาที่ใช้ skill ที่ สอง แบบนี้ก็ต้องลุยต่อแล้วล่ะครับ เผื่อว่าตัวละครจะออกมารอบนี้ประตูทองด้วย ลุงจะลืมตาให้ผมหรือเปล่า อย่าน้อยหน้าประตูเงินรอบเมื่อกี้แล้วกัน เอาลืมตาแบบนี้ก็สวยสิครับผม ทองกี่อัน มีเด้งอีกหรือเปล่า ไม่เด้งนะครับ งั้นก็ skip เลยแล้วกัน ออกไหม อย่าบอกนะว่าการ์ดอีกใบหนึ่งโอเคได้การ์ดอีกใบหนึ่ง ไม่เป็นไรนะครับ อัพดาวได้ยิ่งดีนะครับสำหรับการ์ดก็ไปต่อครับผมรอบที่ สามสิบ ขอแค่ตัวละครออกมาตัวเดียวตอนนี้ผมจะพอเลยนะครับ ประตูทองอีกแล้วนะ มาลุ้นกันคุณลุงเปิดตาอีกเปล่าลืมตาอีกแล้วอะไรดวงผมมันจะมาดีขนาดนั้น มีทองเบิ้ลเปล่าไม่เบิ้ลงั้นเดี๋ยวเรา skip ต่อแล้วกัน รอบนี้ตัวต้องมาแล้วแหละ ตัวเปล่า หลุด rate เฉยเลยอะไรเนี่ย สุ่ม สามสิบ ใบทอง สาม ใบติดนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ตัวละครอาเจนะ งั้นเราไปกันต่อนะครับ แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าหลังจากนี้ดวงผมมันจะเกลือยาวๆแน่ๆเลย ลุงลืมได้ผมอีกสักรอบได้เปล่า ลืมไหมโอเค รอบนี้ไม่ลืมแล้วนะ ถ้าลืมมันก็จะออกเกินไปเล็กน้อยนะครับ ไปรอบต่อไปกันครับผมอาเจรีบออกมาหน่อยเถอะผมจะได้มีตั๋วในการเอาไว้เปิดตัวละครอย่างโซระนะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เล่นทีมฟ้า แต่ว่าตัวโซระมันก็เท่เหมือนกัน ลืมตาแล้วรอบนี้ต้องมาแล้วแหละ ทองกี่อัน เบิ้ลหรือเปล่า ไม่เบิ้ลนะครับ skip เหมือนเดิม ยังไงมาแล้วเปล่า มาไม่หลุด rate อีกแล้วนะครับผมรอบนี้มาเป็นโลตัสนะไม่เป็นไร ได้เศษตัวละครมาก็เอาไว้แลกพวกหน้า skill อะไรพวกนี้ได้อยู่นะครับผมก็กดต่อเลยครับ ผมมีความรู้สึกว่าอาเจวาเลนซ่าเนี่ยผมน่าจะได้ที่การันตีแน่ๆเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าเพชรผมเนี่ยมันจะเหลือถึงการันตีหรือเปล่านะ ขอให้อาเจวาเนซ่าเนี่ยรีบออกมาเถอะมาไหมมาไหมลืมตาเปล่าลืมแล้วนะครับรอบนี้ต้องมาแล้วแหละ ขอทองเบิ้ลได้เปล่าเบิ้ลด้วยนะครับผมแบบนี้ต่อให้หลุด rate ก็น่าจะมีโอกาสอีกหนึ่งรอบที่เราจะได้เปิดไปเลยแล้วกัน ลาเดสไม่แล้วโอ้โหได้แต่การ์ดเลยนะครับการ์ดใบที่สามแล้วนะทำไมลาเดสมันรักผมอย่างนี้เนี่ยรู้สึกว่าคลิปนี้ผมน่าจะไม่มีตั๋วในการไปเปิดตัวละครโซระแน่ๆนะครับทุกคน เปิดเป้าลืมตาเป้า ไม่ลืมแล้วนะครับไปกันต่อน่าจะได้อีกสองรอบนะครับก็มาดูกันว่าผมจะได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เหลืออีกหกสิบรอบก็จะการันตีแล้วนะขอก่อนการันตีได้หรือเปล่าคุณลุงเปิดตาหน่อยละกันเปิดไหมเปิดแล้วนะครับรอบนี้อย่าหลุด rate ละกัน สีฟ้ามาเยอะด้วยจะเบิ้ลหรือเปล่าไม่เบิ้ลนะครับ skip เหมือนเดิมนะหวังว่าโลตัสกับลาเดสจะไม่มานะครับและเป็นคำพูดแบบนี้ด้วยน่าจะเป็นตัวละครที่ผมไม่มีหรือเปล่า เรียบร้อยในที่สุดก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับอาเจวานิซ่าเรียกว่าลอกเกือบหมดตัวเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับ